ศาสนาทุกยุคสมัย ล้วนประกาศว่า มนุษย์ทุกคน ล้วนถือกำเนิดมาเป็นราชันอันศักดิ์สิทธิ์ ทว่ากลับมิได้ตระหนักรู้ถึงข้อเท็จจริงประการนี้ ด้วยมิได้ล่วงรู้ถึงโลกภายในของเรา จึงมิได้รับรู้ถึงอาณาจักรของตนเอง และด้วยเหตุที่เรา มิได้ล่วงรู้ถึงอาณาจักรของเรา ซึ่งเป็นสมบัติของเรามาตลอดกาล เราจึงยังคงปรารถนาในสิ่งอันไร้แก่นสาร เที่ยวขอทานในสิ่งอันต่ำต้อย เราฝันไปว่า เราเป็นขอทาน แต่ทันทีที่เราตื่นขึ้น เรากลับต้องประหลาดใจอย่างใหญ่หลวง ที่ได้พบว่า ตนเองไม่ใช่ขอทาน หากเป็นราชันผู้มั่งคั่ง นั่นคือจุดมุ่งหมายทั้งปวงของสมาธิภาวนา คือการทำให้เธอตระหนักถึงอาณาจักรของตน ทำให้เธอตระหนักถึงศักยภาพอันสูงสุด และเมื่อใด ที่เธอเริ่มตระหนักรู้ เมื่อนั้น การเดินทางก็หาได้ลำบากไม่ เพียงแค่ตื่นขึ้นสักเล็กน้อย แล้วเมื่อนั้น ความหลับไหล ก็แทบจะปลาสนาการไปสิ้น เมื่อนั้น ทุกสิ่งก็จะง่ายขึ้น เว้นเสียแต่เธอจะตื่นขึ้น หาไม่ มันก็ไม่อาจกลับกลายเป็นความจริง ไม่อาจกลับกลายเป็นการประจักษ์แจ้งได้ เมื่อใดที่เธอเริ่มตระหนักรู้ เธอก็จะเริ่มเสาะค้น และแสวงหาการเกิดใหม่ครั้งที่สอง และการเกิดใหม่ครั้งที่สองนี้ อาจเป็นได้ ก็โดยอาศัยสมาธิภาวนาเท่านั้น การเกิดครั้งแรกนั้น โดยมารดา การเกิดครั้งที่สอง โดยสมาธิภาวนา ดังนั้นเอง ในคัมภีร์โบราณ จึงขนานนามสมาธิภาวนาว่า มารดาที่แท้จริง พระเยซูกล่าวกับเหล่าสาวกว่า เว้นแต่เธอจะได้เกิดใหม่อีกครั้ง หาไม่ เธอก็จะไม่มีทางเข้าสู่อาณาจักรของพระผู้เป็นเจ้าได้ ในโลกตะวันออก เรียกขานผู้ได้เข้าถึงพระเจ้าว่า ทวิต เกิดครั้งที่สอง การเกิดครั้งที่สองนี้ ย่อมกระจรกระจายกลิ่นหอม การภาวนาของโลกตะวันตก หาใช่สิ่งใดไม่ นอกจากการคิดอย่างหนึ่ง การครุ่นคิดถึงสิ่งอันสูงส่ง เรียกว่าการภาวนา เวลาที่เธอคิดถึงพระผู้เป็นเจ้า หรือพระคริสต์ เวลาที่เธอคิดถึงความรัก เหล่านี้ ล้วนเรียกขานว่าการภาวนาทั้งสิ้น สำหรับโลกตะวันออก การครุ่นคิด หาใช่การภาวนาไม่ ไม่ว่าเธอจะคิดถึงพระเจ้า หรือเงินตรา นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญ เพราะการคิดถึงเรื่องใดๆก็ตาม เท่ากับเป็นการรบกวนการภาวนา ในตะวันออก สมาธิภาวนาหมายถึง สภาวะอันปราศจากความคิด เป็นเพียงสภาวะการดำรงอยู่ และนั่นคือประสบการณ์อันยิ่งใหญ่ในชีวิต เมื่อเธอเพียงแต่การดำรงอยู่ ไม่มีความคิดใดๆผุดขึ้นมา ความฟุ้งซ่านสับสนทั้งมวลล้วนสิ้นสุดลง แม้จิตก็ได้สูญสิ้นลงด้วย มีเพียงวิญญาณรับรู้ดำรงอยู่ที่นั่น และดำรงอยู่อย่างแจ่มแจ้ง ด้วยเหตุว่าทุกสิ่งที่เคยถูกซุกซ่อนไว้ภายใต้ความคิด ล้วนมิอาจซุกซ่อนไว้ได้อีกต่อไป สิ่งใดก็ตามที่เคยเนื่องเกี่ยวอยู่กับความคิด ก็ไม่อาจผุดขึ้นมาได้อีก พลังทั้งหมดจะถูกปลดปล่อยออกมา เราจะกลายเป็นห้วงของพลัง สงบ ราบเรียบ ไม่มีแม้แต่ระลอกบนพื้นผิว ในห้วงอันเงียบงันของดวงวิญญาณ หรือมวลแห่งพลังนั้น สภาวะการดำรงอยู่ ล้วนฉายฉานออกมา เราจะตระหนักรู้ในความเป็นเช่นนั้นเอง และพระเจ้า ก็คืออีกนามหนึ่ง ของ ความเป็นเช่นนั้นเอง